ข้ากินพลังนิวเคลียร์เป็นอาหาร ยิงลำแสงได้ มีร่างไฟ ถูกยกเป็น King of the Monster แล้วแกมีพลังอะไร คองบอกว่าเป็นลิงตัวใหญ่
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยรายการที่จะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับผมว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆ มันๆกันบ้างนะครับผมและในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมมาหนังเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ก็ยังคงไวรัลถล่มทลายอยู่นะครับผมว่านั่นก็คือ Godzilla versus Kong นั่นเองนะครับผมมามีมีมโผล่มาให้ดูตลอดนะครับผมมาเช่นอันนี้ครับผมมาจากคุณเจอร็อกครับผมมาเหมือนเป็นภาพโปสเตอร์หนังครับผมมาแคปชั่นว่า Grandma Godzilla versus Grandma Kong ไอ้เต้าไอ้เต้าตวง <laughs> โอ้ยโกรธมากๆเส้นเลือดขึ้นหัวเลยโกรธเพราะอะไรรู้ไหมโดนหยิกหัวนม <laughs> เฮ้ยผมมี Godzilla ไอ้เวอร์ชันนี้นี่หว่ารอแป๊บหนึ่งนี่ไอ้เต้าไอ้อ้วน <laughs> พ่นไฟขึ้นมาด้วย น่ารักไหมอ่ะต่อไปครับจากเพจก็แก๊กแคปชั่น Godzilla ปะทะคองโอ้ยังคงเกี่ยวกับ Godzilla กับคองครับผมไหนนี่เนี่ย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 คองเป็นไงบ้างคองแสนแสบเออ ได้เหรอวะ ก็แก๊กถามจริงได้เหรอวะจะบ้าตายอันต่อไปครับจากเว็บกิฟฟี่อันนี้เป็นเหมือนไฟล์กิฟจากหนังเรื่อง Godzilla versus Kong ครับผมฮะไหนอืมเป็นเหมือน Godzilla กับคองกำลังจะสู้กันนะผมอ๋อเอาแล้วคองเอาต้นไม้มาฮะ อืดมาแล้วมาแล้วเตรียมฟาด อารมณ์แบบเด็กซะกินผักบ้างนะมึงนี่เหรอ ไอภาพตอนท้ายนะครับมาจาก Godzilla เวอร์ชันเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูตัวเต็มนะครับไปดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมเราตัดเฉพาะช็อตตอนมันสู้กันมาเอาไว้นะครับผมอันต่อไปจากเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซุปเปอร์ฮีโร่อ่าเป็นแบบมาข่มกันนะผมว่าใครมีจุดเด่นอะไรนะครับผมระหว่าง Godzilla กับคองครับผมฮะ Godzilla บอกว่าข้ากินพลังนิวเคลียร์เป็นอาหารยิงลำแสงได้มีร่างไฟถูกยกเป็น King of the Monster แล้วแกมีพลังอะไรคองบอกว่าเป็นลิงตัวใหญ่ ทำไมมันน่าสงสารวะมีอีกอันหนึ่งนายบอกว่านายมีพลังอะไรนะอูกะอูกะอูกะ โอ้ยอันต่อไปจากเพจคอสบิทแคปชั่นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงแปลงร่างจริงกับร่างเองไม่ได้จริงอ๋อเป็นเหมือนซื้อไอ้กำไลเบนเท็นจากในเว็บขายของครับผมฮะแล้วก็มีรีวิวผู้ใช้ครับเขียนว่าคุณภาพสินค้าดีมากครับแปลงร่างได้จริงแต่ผมขอสอบถามอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะครับทำยังไงผมถึงจะกลับร่างเดิมได้ครับนี่ครับ อะไรอย่างนี้ก็ไวรัลเนาะคนแชร์หมื่นกว่าพระเจ้าอันต่อไปดีกว่าครับจากกลุ่มถามอะไรตอบได้แคปชั่นเลือกรับประทานได้เลยครับอ่าเป็นเหมือนรวมอาหารครับผมโหเยี่ยมเลยกำลังหิวๆเลยฮะเผื่อแบบได้เมนูไปกินครับผมไหนบัวลอย ก็ไม่ผิดแหละไก่ทอดกระเทียม คอมเมนต์ครับแกะถุงก่อน <laughs> มึงไม่แกะถุงวะข้าวต้มเครื่อง ข้าวราดแกง เอออันนี้ถูกข้าวขาหมูโอ้โหมาเป็นตีนเลยไก่ทอดน้ำปลา <laughs> มึงใช้ตัวเดิมตัวเมื่อกี้มาเนี่ยถามจริงลอยแก้ว โอ้ยพออันต่อไปจะเพลงคาราโอเกะชั้นใต้ดินอ่าเป็นเหมือนข้อสอบเด็กครับผมฮะถามว่าปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่าโอเคเรามาดูคำตอบจากน้องครับน้องตอบว่าได้รับเลือดจากมิมุสุจิมุซัน ทำถูกแล้ว top comment ครับเราเสาหลักไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้ยเอาต่อไปจะเพบัฟฟาโลแก๊กอ่าเป็น status ครับผมเขียนว่าคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษผมสอนให้ฟรีนะครับคนไม่มีจริงๆบอกผมได้นะครับหนังสือผมจะจัดการให้เองครับสนใจทัก inbox inbox ว่ะแคปชั่นจากแอดมินครับเจ้าตัวเริ่มบ่นทำไมไม่มีคนทักมาเลย โอ้ยเหนื่อยต่อไปจากคุณชนะชันแคปชั่นกูจะโดดเรียนไปเป็นโฮคายเงี้ปอรอไม่โดดเรียนนะอันนี้กูกำลังปล่อยละอ๋อเป็นคลิปวิดีโอที่น้องๆเรียนจากทางบ้านครับผมฮะไหน
ที่สองนะคะ แล้วก็พอตามด้วยแบบฝึกหัดที่สองเอ้ยแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ แต่ว่าครูโพสต์ไว้ให้หมดแล้วทำอะไรอ่ะ <laughs> เล่นอะไรครู น่ารักอ่ะ
กูจะโดดเรียนไปเป็นโฮคาเงะว่ะ อุ้ยคนแชร์หกหมื่นแปดพระเจ้าแต่ผมตลกตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
กูงง ทำไรอ่ะ กูงงมากคาถาวิชานินจาว่ะหายเฉยต่อไปจะเพจตามติดชีวิตอินเดียอ่าเป็นเหมือนเล่าเรื่องของพี่ตำรวจคนหนึ่งครับผมสนคลองตันนะว่าเมื่อวานยืนรอวินมอไซค์แบบเม่อๆพอรถมาจอดเทียบก็ขึ้นไปนั่งบอกปลายทางเรียบร้อยนั่งนั่งไปสักแป๊บสังเกตเสื้อวินชิบหายตอนรถตำรวจมาไม่ใช่วิน โอ้ยหนูลูก กูนี่ก็เหม่อไปพอรู้ตัวแล้วถอยพื้นไปติดปลายเบาะหลังเลยบอกพี่จอจอหนูนึกว่าพี่เป็นวินมอไซค์พี่ตำรวจบอกไม่เป็นไรไปได้ <laughs> อ่ะไปก็ไป น่ารัก อ่ะ อันต่อไปเดี๋ยวครับ จาเพจรูปที่ save ไว้ดูตอนเครียด อ่าเป็นเหมือนภาพจากซีรีส์อันหนึ่งครับผมเป็นแบบ อืม นี่ครับพระเอก sad มากร้องไห้หนักมากขี้มูกขี้มูกมึงย้อยเยอะไปไหมอะไรต่อ หูยหนักที่เลิกที่เลิกอย่าเป็นอะไรไปนะ เออยืดยืด มึงกูไม่ตายแล้วก็ได้แต่มึงเช็ดขี้มูกมึงก่อน โอ้ยอันต่อไปจะเบรมอไซค์พันทิปแคปชั่นค่อยๆตามไปแล้วกันโน้ตามใครตามอะไรอ่าเป็นเหมือนตามรถสิบล้อคันหนึ่งครับผมอะแล้วข้างหลังรถสิบล้อเขียนว่าเมื่อวานแซงซ้ายตายไปสาม <laughs> พี่เตือนโหดมากกูกลัวแล้วอันต่อไปจาเพจ Hey admin sort please เป็นเหมือนกลุ่มพี่คนนี้กำลังดูเครื่องรถยนต์ครับผมแล้ว <laughs> แปลงร่าง <laughs> Transformer หรือเปล่าหรือ Power Ranger อันต่อไปจาเพจ We are Lovely Pet Caption อย่าร้องดิอยู่เล่นแป๊บเดียวเอง น้องบอกเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ต้องร้อง อันต่อไปดีกว่าครับจาเพวีโซแคปชั่นว่าด้วยเรื่องเสื้อผ้าเสื้อผ้าชีวิตจริงโอ้โหไอตัวเน่าๆอย่างนี้นะครับผมผมบอกเลยนะใส่สบายครับผมก็มีตัวหนึ่งนะที่บ้าน <laughs> เสื้อผ้าในเกม <laughs> ใช่ฉันเองชีวิตจริงจะทุเรศยังไงช่างมันแต่ในเกมฉันต้องเต็มกี่หมื่นก็ว่าไปกาชาเท่านั้นที่รอฉันอยู่พูดถึงเรื่องเกมนะครับผมเพิ่งหมดไปกับ Cookie Run Kingdom แบบเยอะมากๆนะครับผมแบบ <sighs> แต่เอาครับอย่างนั้นผมก็ได้ตัวคุกกี้ครบแล้วนะครับผม กว่าจะครบแถมได้ห้าดาวมาตัวหนึ่งด้วยนะ <laughs> นั่นก็คือตัวคุกกี้ผู้กล้าหาญครับ ผมเพิ่งหมดไปกับ Cookie Run Kingdom แบบเยอะมากๆนะครับผมแถมได้ห้าดาวมาตัวหนึ่งด้วยนะ <laughs> ผมเพิ่งอัพคลิปไปไปกดดูแล้วกันเนาะนี่อันต่อไปดีกว่าครับจากคุณบาบิลอนอ่าเป็นเหมือนรวมความอะไรวะเนี่ยครับผมฮะไหนอันแรกเป็นเหมือนสั่งของครับลูกค้าบอกว่าส่งของให้มันเร็วกว่านี้หน่อยคนขายส่งของช้าอะไรอย่างนี้คนขายบอกว่าลูกค้ายังไม่ได้สั่งค่ะ <laughs> ป่วยสัสโคตรป่วยมีอีกมีอีกไม่โสดแล้วนะคะมึงเหรอเปล่าคนที่กูเลงไว้ จบทำอะไรอยู่กินกุ้งอยู่ค่ะอย่าไปแกะกุ้งให้หนูกินทั้งเปลือกค่ะไม่เป็นไร คนมันไม่ใช่อะเนาะต่อให้ต้องตอบว่ากินเปลือกกุ้งกูก็อยากปฏิเสธอ่ะมีอีกจากฟิล์มบางปีผู้หญิงบอกเรานอนก่อนนะอย่าลืมฝันถึงเรานะให้เราฝันดีสักคืนจะได้ไหม มึงมันฝันร้าย บุพการีกำลังจะถึงบ้านในอีกสิบนาทีคุณจะทำยังไงโอ้ โหนั่นบ้านเหรอมีคนมาตอบครับว่าออกจากบ้านแล้วกลับมาในอีกสิบเอ็ดนาทีแล้วถามบุพการีว่าเกิดหยังขึ้น ไอ คิว สองร้อยมีอีกก็มีอีกเป็นเด็กดีของพี่นะครับเด็กดีเฮียอะไรกูเฮียมาทั้งชีวิตผมกับมึงไม่กี่วันจะให้เป็นคนดีบ้าบอสัตว์ประสาท กลัวแล้วครับมีอีกครับว่า เอา บี บี โบ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไปขายร้านแม่ค้าบอกไม่รับอะค่ะน้องลองตรงไปฝั่งนู้นเลี้ยวซ้ายนะคะมีร้านรับซื้อหรอ มีถังขยะค่ะ บี บี โบ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลยนะเว้ยให้เอาไปใส่ถังขยะเลยเหรอแหมงงงงอะไรคือ บี บี โบ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ วะงงงงต่อไปเคยมีคนบอกคุณไหมครับว่าคุณแม่งโคตรน่ารักเลยไม่อะค่ะดีแล้วครับที่ไม่เจอคนโกหกอ้าว อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูถามจริงอะไรอีกทำอะไรครับอย่าปัญญาอ่อนพิมพ์ดีๆดิช่วยทำตัวเป็นผู้ใหญ่ทีดิได้สวัสดีวันพุธอยู่เย็นเป็นสุข นี่เป็นผู้ใหญ่พอไหมมึงนี่อีกมีคนส่งอิโมจิแรดครับขอโทษนะครับไม่เป็นไร <laughs> กดผิดแล้วคะสงสัยมันมาหาแม่มันอ้าวไอ้เฮียนี่ ทำไมอยู่ๆไปเล่นเขาล่ะโอ้ยพอเหนื่อยโอเคผมถ้าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมมาแล้วก็วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณ fan art ทุกอันเลยนะครับที่ส่งเข้ามาชอบมากๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากส่ง fan art อีกนะครับอัปโหลด fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณนะครับผมพร้อมแท็กมาให้ที่ InstaGram ของผมครับปลื้ม underscore official นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กปลื้ม fan art ครับเท่านั้นเองฮะเราจะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัคร VRZO Membership กันเข้ามานะครับขอบคุณทุกรายชื่อเลยครับขอบคุณครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะครับผมมาส่วนตรงกลางกลมๆนี่คือกด subscribe นะครับฝากกดให้กันด้วยนะครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย